ฝืนชะตาชายาอสูร ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับการตายของกู้เทียนที่สร้างความฮือฮาทั่วแดนชิงหลงแล้ว แต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับตระกูลกู้ก็ถูกพูดถึงอย่างหนาหูพูดกันว่าเมื่อหลายวันก่อนมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปในตระกูลกู้จับตัวกู้พ่านพ่าน เป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่มีใครรู้ แต่ว่าจุดจบของนางย่อมไม่ธรรมดาแน่กู้ชิงกลายเป็นฆาตกรที่สังหารสองสามีภรรยา กู้เทียนเขาถูกนายท่านกู้สังหารด้วยมือตัวเอง การตายในครั้งนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่แต่ไม่มีใครสงสารพวกเขาเหมือนกับพวกเขาถูกบาปกรรมคืนสนอง เพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกเหน็บหนาวคือ ผู้ที่สังหารเขาคือนายท่านกู้ ชายชราผู้นี้ช่างไร้หัวใจเสียจริง ในเวลานี้ภายในตระกูลกู้ฮูหยินรองขดตัวอย่างหวาดผวามองไปทางนายท่านกู้ที่ผมขาวกระเซาะกระเซิงอย่างหวาดกลัว แม้ว่ากู้เซี่ยงหลินจะเกลียดชังกู้ชิง แต่สำหรับมารดาเขามีความห่วงใยให้ดังนั้นในตอนที่นายท่านกู้คิดจะสังหารฮูหยินรอง เขาหยุดยั้งนายท่านกู้ไว้ ท่านปู่ในเมื่อเรื่องกลายเป็นเช่นนี้ไปเสียแล้ว พวกเราควรปรึกษากันว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดี กู้เซี่ยงหลินขมวดคิ้วแน่นพร้อมเอ่ยปากพูดออกมา ได้ฟังดังนั้นนายท่านกู้หลับตาลงระงับอารมณ์ของตน เขาเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากจริงๆในหลายวันมานี้ราวกับเขาชราลงหลายสิบปีจิตใจที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวากลับเสื่องซึมลง ทำอย่างไร พวกเรายังจะทำอะไรได้อีก กองกำลังที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของข้าถูกองค์ชายสิบขึ้นครองราชย์ริบอำนาจคืน อำนาจของพวกเราหมดสิ้นแล้วเกรงว่าคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นาน เขารู้นิสัยของกู้รั่วอวินดีเด็กสาวผู้นี้ถึงอย่างไรก็คงไม่ยอมละเว้นเขา ในตอนที่สองปูหลานกำลังจะพูดบางอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆถูกส่งมาจากนอกประตู สามปีกว่าที่ได้กลับมาเยือนภายในแดนชิงหลงเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายจริงๆขุนพลกู้ไม่ เวลานี้ท่านไม่ใช่ขุนพลอีกแล้วไม่ทราบว่าภารกิจที่มอบหมายให้ท่านคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ร่างของนายท่านกู้แข็งค้างเขาเงยหน้าขึ้นมาอย่างตกตะลึง ในเวลานั้นภายใต้แสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าจากภายนอกห้อง ชายที่ทั้งร่างห่อหุ้มด้วยอาภรณ์จากผ้าไหมชั้นดีค่อยๆก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้า ในวินาทีที่เห็นบุรุษผู้นั้นในใจของผู้คนที่ได้เห็นต่างรู้สึกเหมือนกันว่าอบอุ่นประหนึ่งหยก บุรุษผู้นี้งดงามราวชิ้นหยกอบอุ่นจนทำให้รู้สึกสบาย เพียงแต่ว่าเพียงแค่เห็นใบหน้านั้นนายท่านกู้ถึงกับหน้าเผือดสี ตงฟางเศร้าเจ๋อ ตงฟางเศร้าเจ๋อชายผู้ที่เคยให้เขาไปตามหาตัวกู้รั่วอวินเมื่อสามปีก่อน ในเวลานี้ได้กลับมาแล้ว อีกทั้งยังเห็นได้ชัดว่าไม่ได้มาดี เรื่องที่เกิดขึ้นในระยะนี้ข้าได้ฟังมาในระหว่างทางแล้ว บุรุษผู้นี้กางพัดขนนกออกเผยยิ้มอ่อนโยน พูดกันว่าพวกเจ้าเป็นคนสังหารสองสามีภรรยากู้เทียน ในตอนที่พูดประโยคนี้สายตาของเขาตกอยู่ที่ใบหน้าที่ขาวซีดของฮูหยินรอง ฮูหยินรองกัดฟันแน่นพร้อมพูดไปว่าใครใช้ให้นางแพทย์สยาผู้นั้นล่อลวงกู้เทียน ไม่รู้จริงๆว่ากู้เทียนที่เป็นวีรบุรุษเช่นนั้น เหตุใดจึงชอบพอนางสุนัขจิ้งจอกผู้นั้น นางช่างไร้ยางอายเสียจริง แม้จะตายไปหมดแล้วเหตุใดในใจของนางยังมีแต่ความชิงชังไม่สงบสุข เท่าที่นางเห็นหลิวอวี่นอกจากความโชคดีแล้วก็ไม่มีอะไรดีสักอย่าง กู้เทียนช่างสายตาต่ำสตรีเช่นนั้นยังชอบได้ลง สายตาอ่อนโยนของตงฟางเส้าเจ๋อแข็งกร้าวขึ้น ก่อนที่เขาจะยกมุมปากขึ้นอีกครั้ง สายตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชาจับจ้องไปที่ร่างอ้วนท้วม นางยังโดดเด่นไม่เพียงพอหรือว่าเป็นเจ้าที่คู่ควรจะยืนเคียงข้างกู้เทียน พวกเจ้าไม่เพียงทำร้ายสองสามีภรรยากู้เทียน แต่ยังเกือบจะทำร้ายอวินเอ๋อ เดิมที่ข้าคิดจะระบายแค้นแทนนาง แต่ใครจะไปคิดกลับมีเรื่องกระทันหันจำต้องจากดินแดนชิงหลงไปครั้งนี้กลับมาคิดไม่ถึงว่าอวินเอ๋อจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง สามารถสืบหาฆาตกรที่สังหารพวกเขาได้จริงๆ ตอนที่สองร้อยสิบสองตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือ สอง นายท่านกู้นิ่งอึ้งไปคำพูดเช่นนี้ของนายน้อยตระกูลตงฟางมีความหมายว่าอย่างไร คราวก่อนก็สั่งให้เขาตามมาหาตัวกู้รั่วอวิน ขู่เขาว่าหากหาตัวไม่พบจะใช้เลือดล้างตระกูลกู้ หรืออีกฝ่ายมีเป้าหมายเพื่อใช้เหตุการณ์นี้มาระบายอารมณ์แทนกู้รั่วอวิน มิน่าทุกครั้งที่ตงฟางเส้าเจ๋อมาเยือนตระกูลกู้ก็มีแต่สร้างความวุ่นวายให้ที่แท้ตงฟางเส้าเจ๋อก็จงใจ เพราะเหตุใด เหตุใดท่านถึงทำเช่นนี้ แม้ว่าท่านกับหลิวอวี่จะคบหากันฉันมิตรสหาย แต่นางก็ตายไปนานแล้วเหตุใดท่านยังช่วยเหลือกู้รั่วอวินอยู่อีก อยากรู้หรือ ตงฟางเส้าเจ๋อก้าวเข้าไปประชิดตัวชายชราอีกสองก้าว รอยยิ้มหล่อเหลาราวหยกสลักยิ่งเผยยิ้มกว้างขึ้นน้ำเสียงของเขาทั้งอ่อนโยนและก้องกังวาน ก่อนจะเอ่ยปากพูดยิ้มยิ้มว่า ง่ายนิดเดียวเพราะหลิวอวี่ แซ่ของนางคือตงฟาง เปรี้ยง เสียงที่เหมือนกับฟ้าผ่าดังลอดเข้าไปในหูชายชรา มันสั่นสะเทือนจนทำให้สมองหยุดทำงาน หลิวอี้แซ่ตงฟางนี้คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร นางแซ่ตงฟางเป็นคนของตระกูลตงฟางทั้งยังเป็นแก้วตาดวงใจของพวกเราทุกคน พี่สาวของข้าตงฟางเส้าเจ๋อ รอยยิ้มของตงฟางเส้าเจ๋อค่อยๆเลือนหายไปดวงตาทะมึงทึงจับจ้องอยู่ที่กลุ่มคนตรงหน้า เอ่ยปากพูดไม่ช้าไม่เร็ว ชื่อแซ่ของหลิวอี้ก็คือตงฟางอวี่ นางเป็นคนของตระกูลตงฟาง เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้นายท่านกู้เหมือนถูกทำให้ตกใจจนเผลอก้าวถอยหลังไปหลายก้าว เขาส่ายหน้าสีหน้าของชายชราซีดเผือด เหตุใดนางจึงไม่เคยพูดมาก่อน เดิมทีเขารังเกียจตงฟางอวี่เพราะฐานะของนางต่ำต้อยอีกทั้งความเป็นมาก็ไม่ชัดเจนจึงไม่อยากรับนางมาเป็นภรรยาของบุตรชายตนเอง หากไม่ใช่เพราะกู้เทียนปกป้องนางไว้ เขาไม่มีทางยอมให้สตรีที่ไม่อาจทำประโยชน์ให้ตระกูลกู้แต่งเข้าตระกูลแต่ใครจะไปคิดหลิวอวี่ที่ถูกเขารังเกียจกลับเป็นถึงคนของตระกูลตงฟาง ท่านพี่จะพูดได้อย่างไรเพราะตั้งแต่แรกนางก็รับรู้ถึงนิสัยใจคอของตระกูลกู้เพื่อไม่ให้เจ้าไปข้องแวะกับตระกูลตงฟางนางยอมถูกเจ้าดูถูกแต่ไม่ยอมให้เจ้ามาวุ่นวายกับตระกูลของนาง เพียงแค่คิดถึงการตายของพี่สาวหัวใจของตงฟางเส้าเจ๋อก็พลันเจ็บปวดขึ้นมาสายตาที่มองคนตระกูลกู้เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น เจ้าว่านางไม่มีความโดดเด่นอะไรสักอย่างเขาหันกลับไปมองฮูหยินรองที่เนื้อตัวสั่นเทาก่อนจะเผยยิ้มบางอีกครั้งนางเป็นแก้วตาดวงใจของตระกูลตงฟางตั้งแต่เล็กก็ได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างดีพรสวรรค์ก็ไม่ได้ด้อยกว่ากู้เทียนกลับยอมปิดบังตัวตนเพื่อกู้เทียนแม้นางมีความงามราวว่าจะโล่งเมืองมีผู้คนรักและเอ็นดูมากมายแต่ไม่เคยทำตัวโอ้อวดและไม่ใช่คนอ่อนแอขี้ขลาดเช่นนั้นแต่กลับกันนางมีความกล้าหาญ นางเป็นสตรีที่ดีพร้อมอย่างที่สุดบนโลกใบนี้มีเพียงกู้เทียนที่คู่ควรกับนาง แต่เจ้าไม่เพียงดูถูกกู้เทียนทั้งยังคิดจะเปรียบเทียบกับนางเจ้าคิดว่าตนเองมีดีอะไรที่พอจะทาบรัศมีนางได้ ฮูหยินรองกัดปากแน่นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีก นางริษยาตงฟางอวี่ริษยาอย่างบ้าคลั่งดังนั้นจึงสังหารนางและกู้เทียนแม้นางจะคิดไปร้อยแปดพันเก้าก็ไม่มีทางนึกถึงสตรีที่ต่ำต้อยในสายตาของนางจะเป็นคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลตงฟาง แม้แต่พรสวรรค์ก็เทียบเท่ากับกู้เทียนเหตุใดนางสุนัขจิ้งจอกคนนั้นถึงโดดเด่นเพียงนี้ดีสิ่งที่พวกเจ้าควรรู้ข้าก็พูดไปหมดแล้วต่อไปถึงเวลาที่ข้าจะสะสางบัญชีกับพวกเจ้าเสียทีตงฟางเศร้าเจอเผยยิ้มกู้ชิงก็ตายไปแล้วข้าคงไม่มีหนทางที่จะสะสางกับเขาดังนั้นเรื่องทั้งหมดนี้คงต้องให้พวกเจ้ารับผิดชอบแทน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะให้ตระกูลกู้หายไปจากยุทธภพนี้ แม้ว่าไตรทันธรณีจะไม่อนุญาตให้พวกเขาลงมือกับคนธรรมดาแต่ว่าที่นี่นอกจากคนที่กำลังจะตาย สามสี่ คนก็ไม่มีคนอื่นอีกใครจะรู้ว่าเขาเป็นผู้ลงมือ เขาอดทนมานานหลายปีในที่สุดก็ได้แก้แค้นแทนพี่สาวและพี่เขยเสียที ตอนที่สองร้อยสิบสามตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือสาม มองไปยังรอยยิ้มอบอุ่นราวชิ้นหยกของบุรุษผู้นี้วูหยินรองกลับรู้สึกเย็นสะท้านจากปลายเท้าขึ้นมาใบหน้ากลมโตแสดงท่าทีลนลานอย่างชัดเจนพลางเอ่ยปากพูดอย่างวิตกกังวลว่าข้าไม่อยากตายข้าขอร้องท่านโปรดละเว้นข้าเถอะข้าไม่อยากตายจริงๆในเมื่อรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้เหตุใดจึงทำเช่นนั้นตั้งแต่แรก ตงฟางเศร้าเจ๋อมองฮูหยินรองที่มีสีหน้าขาวซีดด้วยความหวาดกลัวอย่างเย็นชาก่อนจะถ่ายถอนใจออกมา มาวันนี้พวกเจ้ามีจุดจบเช่นนี้ก็ถือว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองตระกูลกู้ทำเรื่องเลวทรามไว้ก็ย่อมต้องมีจุดจบที่เลวร้าย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตระกูลกู้และไม่มีใครเห็นว่าผู้ใดเข้าไปในตระกูลกู้แต่ในวันนั้นมีคนได้ยินเสียง ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดทรมานของฮูหยินรองดังออกมาจากในตระกูลราวกับนางถูกเฉือนเนื้อด้วยคมมีดนับพันเล่มเวลาต่อมาทั้งตระกูลกู้ก็ลุกท่วมด้วยกองเพลิงเปลวไฟลุกไหม้เผาทุกสิ่งทุกอย่างจนวอดวายทั้งวันทั้งคืนทำให้ตระกูลกู้ผู้ยิ่งใหญ่หายไปจากยุทธภพ ในเวลานี้ภายในห้องโถงร้อยเทวากู้รั่วอวินกำลังฟังผู้อาวุโสอวี่รายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันมานี้ เสียงหัวเราะเบาๆถูกส่งมาจากภายนอกประตูก่อนที่น้ำเสียงอ่อนโยนราวสายน้ำของบุรุษผู้หนึ่งถูกส่งเข้ามาขัดจังหวะนางกำลังครุ่นคิดเรื่องบางอย่าง อวินเอ๋อไม่พบกันสามปีคิดไม่ถึงว่าเจ้าเติบโตขึ้นมากมายเช่นนี้ทั้งยังทำเรื่องที่ทำให้ผู้คนจับตามอง ได้ยินเสียงที่ห่างหายไปสามปีกู้รั่วอวินนิ่งชะงักไปชั่วขณะยังไม่ทันที่นางจะเปิดปากพูดอะไรผู้อาวุโสอารี่ที่อยู่ด้านข้างก็พูดด้วยสีหน้ายินดีว่านายน้อยท่านมาแล้วหรือขอรับ ตงฟางเศร้าเจ๋อพยักหน้าเล็กน้อยสายตามองไปยังใบหน้าของกู้รั่วอวินใบหน้าหล่อเหลาราวชิ้นหยกเผยรอยยิ้มอ่อนโยนไม่รู้เพราะเหตุใดทุกครั้งที่พบตงฟางเซาเจ๋อในใจของกู้รั่วอวินพลันรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาความอบอุ่นนั้นไม่ได้มาจากรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของอีกฝ่ายแต่เป็นความรู้สึกภายในใจอีกทั้งหากไม่ใช่เพราะตงฟางเซาเจ๋อนางคงไม่ได้เป็นเจ้าของห้องโถงร้อยเทวาและคงไม่เติบโตได้รวดเร็วเพียงนี้ท่านกลับมาแล้ว กู้รั่วอวินเลิกคิ้วพูดด้วยรอยยิ้มตงฟางซาวเจ๋อเผยยิ้มบางแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความหนักแน่นจริงจังเขานิ่งไตร่ตรองอยู่นานก่อนจะตัดสินใจพูดออกมาว่าอวินเอ๋อมีเรื่องหนึ่งเดิมที่ข้าไม่อยากจะบอกแก่เจ้าและไม่ปรารถนาจะลากเจ้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของเรื่องนี้แต่มาวันนี้ข้าจำเป็นต้องบอกเจ้า นายน้อย ผู้อาวุโสอวี่นิ่งอึ้งหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตระกูลตงฟาง แต่ไหนแต่ไรมานายน้อยพยายามปกป้องคุณหนูใหญ่มาตลอด หากไม่ใช่เหตุการณ์คับขันจริงๆท่านไม่มีทางบอกเรื่องนี้แก่นาง ไม่เช่นนั้นอาจนำความวุ่นวายมาให้คุณหนูโดยไม่จำเป็น ดังนั้นเมื่อได้ฟังคำพูดของตงฟางเศร้าเจ๋อ ผู้อาวุโสอวี่ก็รู้ได้ในทันทีว่าเกิดเรื่องบางอย่างกับตระกูลตงฟาง เรื่องที่แม้แต่เขาก็ไม่อาจแก้ไขได้ กู้รั่วอวินไม่ได้คิดอะไรมากมาย นางเพียงเผยยิ้มและเอ่ยไปว่า นายน้อยถ้ามีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะข้ายินดีรับฟัง มองใบหน้างดงามของหญิงสาวสายตาของตงฟางเศร้าเจ๋อรู้สึกพร่ามัวขึ้น ช่างเหมือนเสียจริงใบหน้านี้ของเจ้าช่างเหมือนกับบิดามารดาของเจ้าไม่มีผิดเพี้ยน อันที่จริงอวินเอ๋อพูดตามหลักแล้วเจ้าควรเรียกข้าว่าท่านน้า ท่านแม่ของเจ้าหลิวอวี่ที่จริงควรเรียกว่าตงฟางอวี่เป็นคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลตงฟางของข้าและเป็นพี่สาวที่ตั้งแต่เล็กจนโตข้าเคารพนับถือมากที่สุด ตงฟางอวี่เคยเป็นอัจฉริยะเพียงใด เมื่อเทียบกับกู้เทียนนางก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันสักนิด เพราะนางเป็นคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลตงฟาง ความสามารถของนางจึงถูกปกปิดไว้ตั้งแต่เล็ก หากไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งทัดเทียมกัน จะมีผู้ใดรู้ถึงความเก่งกาจของนาง ตอนที่สองร้อยสิบสี่ตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือสี่ ที่จริงกู้รั่วอวินก็เตรียมใจมาตั้งแต่แรกแล้ว นางรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตงฟางเศร้าเจ๋อและบิดามารดาคงไม่ใช่เพียงแค่สหายกันธรรมดา แต่คิดไม่ถึงว่ามารดาของนางจะเป็นถึงคนของตระกูลตงฟาง ทันใดนั้นดวงตาใสของนางทอแววยินดีแต่เพียงชั่วครู่ก็เลือนหายไป ท่านแม่เป็นคุณหนูของตระกูลตงฟาง เหตุใดข้าจึงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน อีกทั้งในเมื่อนางเป็นคนของตระกูลตงฟาง เหตุใดตระกูลตงฟางถึงปกป้องนางไว้ไม่ได้กู้รั่วอวินในเวลานี้เยือกเย็นเป็นที่สุดเยือกเย็นจนทำให้ภายใจของตงฟางเซาเจอรู้สึกผิด อวินเอ๋อขอโทษข้าปกป้องท่านแม่ของเจ้าไว้ไม่ได้ ในปีนั้นหลังจากที่ข้ารู้ข่าวว่าท่านแม่ของเจ้าตาย ก็รีบเดินทางมาที่นี่เพื่อสืบหาความจริง แต่มาได้ครึ่งทางก็ถูกท่านพ่อหรือก็คือท่านตาของเจ้าลากตัวกลับไป เจ้าน่าจะรู้เรื่องการมีอยู่ของไตรทันธรณี ท่านพ่อทำเช่นนี้ด้วยเกรงว่าตระกูลตงฟางจะเดือดร้อน เรื่องนี้ข้าก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขา การตายของท่านพี่คนเป็นพ่อจะไม่เสียใจได้หรือ แม้ว่าท่านพ่อจะเคยชื่นชมกู้เทียน แต่ตั้งแต่ต้นก็ไม่ยอมที่จะให้พวกเขาทั้งคู่ได้เคียงคู่อยู่ด้วยกัน แต่ท่านพี่ดึงดันที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่นางรัก ดังนั้นจึงออกจากตระกูลตงฟาง แต่ท่านพ่อเป็นห่วงนางมาก หากท่านพี่ยังมีชีวิตอยู่ท่านจะต้องพยายามช่วยนางทุกวิถีทาง แต่ว่าเวลานี้ ท่านพี่ได้ตายไปแล้ว ท่านไม่อยากให้เรื่องนี้มาทำให้ตระกูลตงฟางต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยกู้รั่วอวินเผยยิ้ม รอยยิ้มนั้นทำให้ในใจของตงฟางเศร้าเจ๋อรู้สึกสงสารจับใจ ตระกูลตงฟาง ฮ่าฮ่าเขากลัวอำนาจของไตรทันธรณีจนยอมให้บุตรสาวในสายเลือดตายอย่างไร้ความผิด อีกทั้งหลายปีมานี้แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยมีคนของตระกูลตงฟางคนใดมาพบข้า แม้แต่ข้าถูกตระกูลกู้ทุบตีจนตาย ก็ไม่เคยมีใครออกหน้าช่วยข้าหากไม่ใช่เพราะข้าโชคดีบางที คงตายไปนานแล้ว พูดตามจริงสำหรับตระกูลตงฟางนางไม่เคยมีความรู้สึกดีด้วยในช่วงหลายปีมานี้นางมีชีวิตมาอย่างไรนางเชื่อว่าตระกูลตงฟางไม่มีทางไม่รู้ แล้วอย่างไร แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยมีใครยื่นมือมาช่วยนางสักคน ไม่เคยมี หากมีใครสักคนช่วยพูดเพื่อนางสักครั้ง คิดว่าตระกูลกู้คงไม่กล้าทำกับนางเช่นนั้น อวินเอ๋อ ในใจของตงฟางเศร้าเจ๋อรู้สึกเจ็บปวด เอื้อมมือไปรั้งกูรั่วออื่นเข้ามาในอ้อมกอด เขาโอบกอดนางไว้แน่นก้มหน้าลงพร้อมพูดกับนางว่า ขอโทษอวินเอ๋อเพราะน้ามาช้าเกินไปทำให้เจ้าต้องลำบากมากมายถึงเพียงนั้น อ้อมกอดที่อบอุ่นของอีกฝ่ายทำให้ในใจของกู้รั่วอวินอ่อนยวบลง ไม่ว่าตระกูลตงฟางเป็นอย่างไรบุรุษตรงหน้าผู้นี้ก็ช่วยเหลือนางไว้มากมายความเมตตานี้นางจะจดจำไว้ สำหรับตระกูลตงฟาง ข้าไม่มีความรู้สึกดีด้วยแต่ท่านจะเป็นท่านน้าของข้าตลอดไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นางเงยหน้าขึ้นใบหน้างามเต็มไปด้วยความมั่นคง ในวินาทีนั้นหัวใจที่เจ็บปวดของตงฟางเศร้าเจ๋อเหมือนได้รับการเยียวยา เขารู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเขาลูบศีรษะของกู้รั่วอวินเบาๆในดวงตาสะท้อนรอยยิ้มอ่อนโยนที่ทำให้ผู้คนหลงไหล อวินเอ๋อบางทีท่านตาของเจ้าอาจจะเป็นห่วง แต่ไม่อาจทำเรื่องที่ตนปรารถนาได้ แต่ท่านรักท่านแม่ของเจ้ามากอีกทั้งเจ้าจงจำไว้ไม่ว่าต่อไปจะเกิดเรื่องใดขึ้น แม้ตระกูลตงฟางไม่อาจยืนอยู่ข้างเจ้าได้ แต่น้าจะช่วยเหลือเจ้าเสมอ กู้รั่วอวินยักไหล่กระพริบตาถาม จริงสิท่านน้าท่านมาพบคงไม่ใช่เพราะเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว หรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตระกูลตงฟาง ในใจของตงฟางเศร้าเจ๋อเริ่มครุ่นคิดบางอย่างนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะนี้เขาเผลอถ่ายถอนใจออกมาอย่างหนักใจ ตอนที่สองร้อยสิบห้าตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือ ห้า ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เพียงแต่ข้ารู้สึกได้ว่าท่านตาของเจ้าสุขภาพร่างกายย่ำแย่ลงทุกทีใกล้จะจากไป แต่เวลานี้ตระกูลตงฟางยังถูกศัตรูล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่เพียงต้องเผชิญหน้ากับศัตรูภายนอก ทั้งยังต้องรับมือกับความขัดแย้งภายในตระกูล ท่านเริ่มจะควบคุมดูแลทุกอย่างไม่ไหวแล้ว หากไม่ใช่เพราะพลังของท่านไม่อาจก้าวหน้าได้อีกเกรงว่าจะยังปกครองตระกูลไปได้อีกแค่หนึ่งหรือสองปีเท่านั้น ตงฟางเศร้าเจ๋อยิ้มขึ้นเดิมทีเพื่อไม่ให้พรรคศาสตรานิรมิตมีเวลามาก่อกวนกู้รั่วอวิน ไม่ง่ายเลยที่เขาจะเกลี้ยกล่อมท่านพ่อให้ยอมอนุญาตเขาจัดการเรื่องนี้ เพียงแต่ผลที่ตามมากลับเป็นตระกูลตงฟางที่เสียหาย สามปีเวลาสามปีที่ตระกูลตงฟางต่อสู้กับพรรคศาสตรานิรมิต หากท่านพ่อเป็นอะไรไปตระกูลตงฟางต้องล่มสลายแน่ในเรื่องนี้เขาไม่ได้บอกแก่กู้รั่วอวินเพราะไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่ยอมใช้เรื่องหนี้บุญคุณไปฉุดรั้งนางไว้กู้รั่วอวินครุ่นคิดอยู่นาน ก่อนที่นางจะเงยหน้ามองไปยังใบหน้าอบอุ่นของบุรุษตรงหน้า พลางพูดต่อไปว่า ข้าไม่ชอบตระกูลตงฟางเพราะการกระทำที่พวกเขามีต่อการตายของท่านแม่ แต่ว่าข้ายอมรับท่านเป็นน้าคนหนึ่ง ท่านเป็นคนของตระกูลตงฟางถ้าเช่นนั้น ข้าจะไม่ยอมให้มีเรื่องใดๆเกิดขึ้นกับตระกูลตงฟาง ความหมายของคำพูดนี้นางจะยอมช่วยตระกูลตงฟางไม่ใช่เป็นเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือดแต่เป็นเพราะเขา ตงฟางเศร้าเจ๋อในใจของตงฟางเซาเจอรู้สึกอบอุ่นเพียงแต่ในขณะเดียวกันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกละอายใจมากขึ้นไปอีกเขาไม่รู้ว่า เด็กสาวผู้นี้เคยผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้าง จึงทำให้นางมีจิตใจที่มั่นคงเช่นนี้ บางทีหากเขาออกจากการกักตนและมายังแดนชิงหลงให้เร็วกว่านี้ นางอาจไม่ต้องลำบากมากมายถึงเพียงนั้น หลายปีมานี้คนของตระกูลตงฟางไม่เคยช่วยเหลือนางสักครั้ง ดังนั้นการที่นางไม่มีความรู้สึกใดๆต่อตระกูลตงฟางก็นับว่าพอจะเข้าใจได้หากไม่ใช่เพราะนางโชคดีไม่รู้ว่าป่านนี้จะตายในเงื้อมมือของตระกูลกู้มาแล้วกี่ครั้ง ท่านนะจากความสามารถของข้าในเวลานี้ไม่สามารถทำให้นายท่านของตระกูลตงฟางบรรลุลมปราณได้ดังนั้นเรื่องนี้ค่อยพูดกันทีหลัง เวลานี้ข้ามียาอายุยืนอยู่หนึ่งเม็ดถ้านำไปให้เขากินยาอายุยืนเม็ดนี้จะช่วยเพิ่มอายุขัยอีกสิบปี เวลานี้ข้าจะออกไปข้างนอกสักครู่ รอข้าจัดการธุระนี้ให้เรียบร้อยข้าจะไปพบท่านที่ตระกูลตงฟาง เรื่องที่นายท่านตงฟางกำลังแบกรับอยู่ในเวลานี้ กู้รั่วอวินพอจะคาดเดาได้อยู่บ้าง เมื่อก่อนผู้อาวุโสอวี่เคยบอกนางว่า เหตุที่พรรคศาสตรานิรมิตไม่มาตามราวีนางเป็นเพราะตระกูลตงฟาง แม้ไม่ต้องคิดก็พอจะคาดเดาได้ว่าตงฟางเศร้าเจ๋อทำเพื่อนาง จุดๆแม้เขาไม่ใช่เรื่องนี้มากดดันนางให้ช่วยเหลือตระกูลตงฟาง แต่ไม่ใช่ว่ารั่วอวินไม่รู้บุญคุณคนดังนั้นแม้ว่าจะไม่มีความรู้สึกดีๆต่อตระกูลตงฟางแต่นางก็ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยเขาเมื่อได้ฟังคำพูดของนาง ตงฟางเศร้าเจ๋อถึงกับนิ่งอึ้งไปพูดตามจริง เขามาที่นี่เพื่อขอยายุยืนหากมียานี้ท่านพ่อก็จะมีเวลาอีกสิบปีไม่แน่ว่าท่านอาจจะบรรลุพลังลมปราณได้ หรือหากคิดในแง่ร้ายท่านพ่อไม่อาจก้าวหน้าได้อีกแต่ก็มีเวลาให้ตระกูลตงฟางได้ต่อสู้อีกสิบปีแต่ว่าเมื่อครู่อวินเอ๋อพูดว่าเวลานี้นางไม่สามารถช่วยนายท่านตงฟางให้ก้าวหน้าได้ แต่ไม่แน่ว่าในวันหน้าสามารถทำได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นตงฟางเศร้าเจ๋อส่ายหน้าไปมาเผยยิ้มบางพลางพูดว่าอวินเอ๋อถ้าเช่นนั้นข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ตระกูลตงฟางน่าถามเจ้าสักคำได้หรือไม่ว่าอีกประเดี๋ยวเจ้าจะไปที่ใด กู้รั่วอวินหลบตา มุมปากยกยิ้ม ในรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยน การรอคอยและความรีบร้อน ตอนที่สองร้อยสิบหกตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือหก เว่ยอีอีซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งถึงกับนิ่งอึ้ง นางติดตามอาจารย์มาสามปีแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเห็นนางเผยยิ้มเช่นนี้รอยยิ้มนี้งดงามจับใจคน เมืองเทียนเฉิงตระกูลเซีย ใบหน้างามปกคลุมไปด้วยแสงบางเบา ดวงตาคู่ใสสะท้อนความระลึกถึงและความละอายใจ ยี่เอ๋อสามปีแล้วเวลานี้ข้าสามารถกลับไปหาได้แล้ว เจ้าจะต้องรอข้าในชาติภพนี้ข้าไม่ยอมให้เจ้าได้รับความเจ็บปวดเหมือนที่เคยได้รับในชาติที่แล้ว เทียนเฉิง ตงฟางซาวเจอขมวดคิ้ว ความสามารถของเทียนเฉิงเทียบเท่าตระกูลตงฟางอวินเอ๋อข้าไม่รู้ว่าเจ้ากับตระกูลเซียมีความสัมพันธ์อย่างไรกัน แต่ว่าหากมีใครทำให้เจ้าลำบากเจ้าให้ผู้อาวุโสอวี่มาแจ้งแก่ข้าไม่ว่าอย่างไร ตระกูลเซียต้องเห็นแก่หน้าตระกูลตงฟาง ข้าเข้าใจแล้ว นางพยักหน้าเล็กน้อยเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนางต้องคิดหาหนทางให้ได้ป้ายคำสั่งของเทียนเฉิง ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรนางจำเป็นต้องไปแคว้นเสวียนอู่สักครั้งหลังจากตงฟางซาวเจอเอ่ยคำลาและจากไป กู้รั่วอวินกลับไปในจวนพลันถูกมือปริศนาดึงเข้าไปในอ้อมกอดเส้นผมสีเงินหลุดร่วงลงมา อาภรณ์สีแดงพริ้วไหวไปมาเขาโอบรัดร่างของหญิงสาวตรงหน้าแน่นราวกับกลัวว่านางจะจากไป กู้รั่วอวินไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด ยอมให้ชายหนุ่มโอบกอดแต่โดยดีเป็นเช่นนี้อยู่นานน้ำเสียงต่ำๆของเขาดังลอดเข้าหูให้ได้ยิน เจ้าจะไปแล้ว อืม กู้รั่วอวินพยักหน้ารับตอบกลับไปอย่างแผ่วเบา ข้าไปด้วยไม่ได้หรือ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความคับข้องใจ ทั้งยังแฝงไว้ด้วยความเศร้าใจอยู่ลึกๆ เสี่ยวเย่ครั้งนี้ข้าจำต้องไปพบใครบางคนที่สำคัญกับข้า ไม่นานก็จะกลับมาแล้วเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ไม่ดีหรือ ใครบางคนที่สำคัญมาก อ้อมแขนของเขาคลายออกมองกู้รั่วอวินอย่างเสียใจสายตาเหมือนภรรยาที่ถูกสามีทอดทิ้ง ใบหน้าหล่อเหลา ทอแววคับข้องใจไม่รู้เพราะเหตุใดเมื่อได้ยินนางพูดว่าใครบางคนสำคัญกับนาง ในใจของเขาพลันรู้สึกเจ็บปวด ขึ้นมาความเจ็บปวดเช่นนี้เหมือนกับเขาเคยประสบมันมาก่อนในอดีต เสี่ยวเย่ กู้รั่วอวินเผยยิ้มบางพร้อมเอ่ยต่อไปว่า ธุระในคราวนี้ข้าก็ไม่มั่นใจนักและไม่รู้ว่าเขาใช่คนที่ข้าตามมาหาหรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็จำเป็นต้องไปที่นั่นสักครั้ง ในใจของข้าจื่อเสียเจ้าพี่ใหญ่และยอวี่เอ๋อล้วนสำคัญ กับข้าหากสูญเสียพวกเจ้าคนหนึ่งคนใดไป แม้จะต้องตามมาหาสุดล่าฟ้าเขียว ข้าก็จะต้องตามมาหาพวกเจ้ากลับมาให้ได้ เหตุผลที่ข้าไม่ให้เจ้าไปด้วยเป็นเพราะป้ายคำสั่งเข้าเทียนเฉิงได้มาไม่ง่าย ป้ายคำสั่งหนึ่งแผ่นใช้ได้แค่หนึ่งคน หากแค่แผ่นเดียวข้ายังพอคิดหาวิธีที่จะได้มา แต่หากเป็นสองแผ่นคงจะยาก เซียนเป่เย่ที่เคยมีสีหน้าคับข้องใจ เมื่อได้ฟังคำพูดของกู้รั่วอวิน ใบหน้าหล่อเหลาก็เผยรอยยิ้มความหมายของเสี่ยวอวิน เขาสำคัญกับนางมาก ได้เสี่ยวอวินข้าจะรอเจ้ากลับมาไม่ว่าจะสิบปียี่สิบปีหรือร้อยปีข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ หรือแม้แต่ไฟชีวิตของเขาจะมอดดับลง เขาก็จะรอนางอยู่ที่นี่ อาจารย์ท่านจะไปเมื่อใด เว่ยอีลูบจมูกเบาๆเกรงว่าเซียนเป่เย่ที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัว มีเพียงอยู่ต่อหน้ากู้รั่วอวินเท่านั้น จึงจะมีท่าทีใสซื่อเช่นนี้ เวลานี้ กู้รั่วอวินนิ่งคิดใคร่ครวญเงยหน้าพูดว่า เว่ยอีอีหลังจากที่ข้าไปแล้วเจ้าพาท่านลุงหลัวและหลัวอินกลับเข้าพักมารและหาตำแหน่งให้พวกเขาด้วย เมื่อพูดจบนางเงยหน้ามองแผ่นฟ้าราวกับว่าเห็นรอยยิ้มเอียงอายของเด็กหนุ่ม ยี่เอ๋อรอพี่ก่อนอีกไม่นานพี่จะไปพบเจ้าแล้วจากนี้ไปพวกเราพี่น้องจะไม่แยกจากกันอีก